อย่าตัดสินเพียงเพราะว่ายิงยังไม่ได้นะครับโอ้โหฉะนั้นของลินเดอร์สนะครับขอร้องอย่าตัดสินดาร์วิน นูนเญซเพียงเพราะว่าปืนฝืดตอนนี้นะครับ เป๊ปลินเดอร์สนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรู้สึกว่าไม่เป็นเรื่องที่ยุติธรรมเลยสำหรับดาร์วิน นูนเญซที่โดนตัดสินผลงานจากจำนวนประตูที่ยิงได้โดยยืนยันว่าดาร์วิน นูนเญซเนี่ยดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะเลยนะครับ นูนเญซครับซึ่งยิงไปแล้ว7ประตูในฤดูกาลนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังยิงไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นเกมที่10แล้วตั้งแต่ประตูสุดท้ายที่เขาทำได้ในเกมคาราบาวครับนัดชนะบอร์นมัธเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมา และฉะนั้นของลินเดอร์สนะครับได้พูดก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นคาราบาวครับรอบ8ทีมสุดท้ายที่เจอกับเวสต์แฮมเขาบอกว่า ดาร์วินเต็มไปด้วยความกระหายคุณเห็นมันได้ในแต่ละเกมและถ้าเราตัดสินผู้เล่นจากจำนวนประตูเท่านั้นมันดูไม่แฟร์สักเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่ามีการประสานงานที่ดีระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับดาร์วิน นูนเญซอย่างเช่นตอนที่พวกเขามองตาเราก็รู้ใจช่วยเหลือกันและกันและเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมรู้สึกดาร์วินกำลังเล่นในฤดูกาลที่ดีกว่าปีที่แล้วมาก วิธีที่เขาป้องกันเพื่อทีมวิธีที่เขา control เซนเตอร์ไปพร้อมๆกับการเล่นเกม press วิธีที่เขาไปข้างหน้าวิ่งไล่ตามรวมไปถึง counter press ด้วยเขาช่วยเราได้มากเวลาที่เรารับลึก เขากำลังเรียนรู้ชายคนนี้เต็มไปด้วยไฟนั่นคือสิ่งที่เราต้องการมากๆเราชื่นชมเขานั่นคือสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันเขาจะเป็นผู้นำในแนวทางนี้เขามีแต่จะดีขึ้นมันเป็นเรื่องราวที่ดีเรามีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆเราทุกคนน่ะผมไม่ได้แค่สักจะพูดแต่เขาเองก็รู้สึกได้ถึงความไว้วางใจของพวกเราอันนี้คือสิ่งที่เป๊ปลินเดอร์สนะครับได้พูดถึงดาร์วิน นูนเญซบอกว่าอย่าตัดสินนูนเญซเพียงเพราะว่ายิงยังไม่ได้นะครับโอ้โหตอนนี้ก็ปืนฝืดเหมือนกันนะก็ต้องมาดูแหละว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ แต่รู้สึกว่าฟอร์มของนูนเญซเองก็ดีขึ้นมากว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับถือว่าพัฒนาการก้าวกระโดดเหมือนกัน ตอนนี้ก็ยิงไป7ลูกนะครับในฤดูกาลนี้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของดาร์วิน นูนเญซก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูว่าฟอร์มจะดีขึ้นไหมนะฮะจวดๆ